ทริปวางแผนข้ามปีจันทบุรี 2 วัน 1 คืนค่ะ ทริปนี้เป็นคลิปตามรอยพี่มิวสิกนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วพี่มิวสิกมาเที่ยวจันทบุรี แล้วทีนี้ก็เลยอยากให้น้องได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้าง สถานที่แรกของทริปนี้นะคะ ก็ต้องที่นี่เลย Oasis Sea World จันทบุรี ข้างหน้าก็ตกแต่งได้สวยงามมากนะคะ เรามาถึงที่นี่เกือบ 11 โมง มาถึงก็พอดีเลยค่ะกับการเข้าชมโชว์โลมา
มาเลยครับกระโดดจูบซ้าย กระโดดขึ้นไปจูบอย่างสวยงามอ้าวโอ้โห ตีวงโชว์เลยจ้า สุดๆไปเลยจ้า
หลังจากโชว์เสร็จนะคะ ก็ร่วมถ่ายรูปกับโลมาสีชมพูพุดซ้อนของเรานั่นเอง ก่อนเข้าเช็คอินที่พักเราก็แวะนี่เลยค่ะ วัดปากน้ำแขมหนู หรือว่าวัดอุโบสถสีน้ำเงิน อุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นด้วยเซรามิกสีน้ำเงินขาว ตามแบบลายครามโบราณ อันนี้คือคุณพ่อลงไปเก็บภาพความสวยงามมาฝากนะคะ แม่ไม่ได้ลงด้วยเพราะว่าน้องออแกนหลับค่ะ ถึงที่พักเช็คอินเก็บของเปลี่ยนชุดแล้วก็เดินตรงสู่ชายหาดเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้เวลาให้คุ้มค่ามากๆเลย ไม่ยอมพักผ่อนกันเลยเด็กๆพลังงานล้นหลามมาก ในเมื่อลูกไม่เหนื่อยพ่อกับแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเพลียค่ะ พาลูกทำกิจกรรมที่ชายหาดเล่นน้ำเล่นทรายกันต่อ
ซิกหุ่นดีเฟี้ยวเลย
เห็นไหม แม่เอาชุดตัวเปียกให้แม่คิดถูกแล้ว
วันที่ 2 ของเราก็พาเด็กๆมุ่งหน้าสู่หาดแหลมเสด็จค่ะ พาเด็กๆไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เข้าชมได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เรามาตรงกับวันอาทิตย์คนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย
ภายในก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ชมนะคะ
จากนั้นเราก็จะมาต่อที่นี่กันเลยค่ะ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน พาเด็กๆมาเดินเล่นรับลมชมธรรมชาติค่ะ
หันหน้ามาโบกมือบ๊ายบายให้พ่อหน่อยวิวสวยมากเลย นะ ดูแผนที่ดูแผนที่ ไปมิวสิกเดินไปร่มทั้งนั้นเลยร่มรื่น
ประตูด้วย
จบทริปจันทบุรี 2 วัน 1 คืนค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้า ส่วนรายละเอียดในทริปเดี๋ยวมาลงให้นะ